อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยวันนี้เราก็จะมาทำการสุ่ม card boss นะครับเพื่อนๆ คือ ทุกคนที่เล่นแล็กนะฮะเขาก็ต้องแบบว่ามีการลุ้นระทึกกันมากมายนะครับในการสุ่ม card นะฮะ คือผมก็เป็นคนหนึ่งแหละนะฮะที่เป็นคนที่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆในการ สุ่ม card boss นะครับทำยังไงให้ได้ card เทพๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำตามพร้อมๆกันเลยนะฮะขั้นแรกครับ คือเราต้อง มานั่งบนนาฬิกาตรงนี้กันนะครับเนี่ยฮะไม่ใช่นาฬิกาสินั่งบนระฆังนะฮะมันคือระฆังไม่ใช่หอนาฬิกานะครับ ระฆังนะครับถามว่าทำไมต้อง นั่งบนระฆังนะครับคือเราอยากได้การ์ดที่มันเป็นสีเหลืองๆไงนะฮะฉะนั้นเราต้องมานั่งอยู่บนสูงๆนะครับแบบเทพอย่างนี้เลยนะฮะกับระฆังนะครับ อ่าหลังจากนั้นให้เราเดินลงมาครับ อ่า แล้วก็ให้แปลงร่างเป็น อุลตร้าแมนนะครับ อ่าเพื่อนๆหลายคนสงสัยครับ ทำไมต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนนะฮะ <laughs> เดินอย่างช้าเพื่อนๆคือที่ต้องแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเนี่ยนะฮะ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นฮีโร่ไงอ่ะการที่เราจะได้ card ออกฮีโร่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายเหมือนกับชื่อของมันนะฮะฉะนั้น เราต้องแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก่อนนะครับเราถึงจะได้ card ที่มันเป็นฮีโร่นะฮะอย่างออกฮีโร่นั่นเอง โอ้โหแต่แบบว่า เดินอย่างช้านะฮะ คือ มันบินไม่ได้ละฮะ <laughs> คือมึงเป็นอุลตร้าแมนนะครับทำไมมึงบินไม่ได้นะครับ อ่านะฮะ ค่อยๆเดินไปนะครับ อ่าบินเหมือนหงอคงไม่ได้นะฮะต้องค่อยๆเดินไปเชิญ พระไตรปิฎกนะฮะแบบพระถังซัมจั๋งนะฮะ <laughs> อ่า ถึงว่าไปนะครับโอ้โหเดินมายาวนานมาก พอเราทำครบแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมครับ ก่อนกด card ครับเราต้องทำอะไรอ่าคิดซิคิดซิ อ่านะฮะ ก่อนเรากด card เนี่ย เราเคยเล่น card ยูกิไหมครับ อ่า ยูกิเนี่ยคือเทพเจ้าแห่ง card เลยนะฮะ เราต้องกดดวงตาพันปีอันนี้ครับ คือถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ย เราจะไม่ใช่เทพแห่ง card นะฮะฉะนั้นกดครับ พอกดแล้วปุ๊บโอ้โหเป็นไง พลังแห่งดวงตาพันปีออกมานะครับ จะทำให้เราได้แบบ card ดีๆนะฮะ อ่ะ ถ้าไม่เชื่อลองดูนะครับ ว่าจะได้ card ดีจริงหรือเปล่า อ่านะฮะ พร้อมไหม อืม ที่เราต้องการนะครับก็คือ ออกฮีโร่เอสกานะครับหรือมูนนะฮะนี่เปิดหน้านี้ทิ้งไว้เลยนะครับ ออกฮีโร่นะฮะเอสกาแล้วก็มูนเท่านั้นนะครับเอาไป เฮ้ย ครั้งแรกมา เฮ้ย เออ อย่าหาทำนะเพื่อนๆ อย่าหาทำนะ <laughs> อย่าไปเชื่อที่ผมพูดเลย นะ เพื่อนๆแปลงร่างเป็นเอ็ดการ์เป็นมูนอะไรเป็นออกฮีโร่ก็แปลงไปเลยครับ อย่ามาแปลงเป็นอุลตร้าแมนแบบผมเลย นะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ